ครับ สวัสดีครับหมวดครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเอ่อเอ่อฟางเป็นไงบ้างครับหมวด
ก็ตามสภาพนี่สวยนะครับฟางเส้นเล็กเส้นเล็กอ่าไม่มีโคนไม่มีโคไม่มีตอ
ครับ ครับ ครับ
นะ อ่าสวยฟางสวยมาก
เป็นฟางที่แบบ
ครับ
สวยดีเลยใช่ไหมฮะ
ครับสวยครับสวยครับ
หลังเอ่อ ที่ที่เปรียบเทียบกับที่ใช้กับแตะก่อนกับที่มาส่งให้วันนี้เป็นไง
ผมว่าตรงนี้จะ ผมว่าตัวนี้จะละเอียดกว่า
ครับผม
อ่าเส้นละเอียด
ครับ
อ่าอ่า
อย่างอย่างนี้คือวัวชอบเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่อย่างนี้เส้นละเอียดอย่างนี้วัวจะชอบชอบกินมากเลยนะเพราะว่าไม่มีต้นสังเกตต้นยังไม่มีเลยถ้าถ้าสมมติต้นติดโคนนี่นะ
อ๋อครับผม ครับ ครับ
นี่ผมที่เคยซื้อมาเลยว่าวัวจะไม่ชอบเหมือนตัวนี้มันจะเป็นเส้นเล็กขึ้น
อ๋อถ้าแบบติดโคนติดโคนต้นมาเยอะๆนี่วัวจะไม่ชอบ
ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบครับ
ครับ ครับ
จะสิงจะเสียมากกว่าถ้าถ้าวัวกินจะเสียมากกว่านี่กินหมดเลยนี่ของชนิดนี้มันจะกินหมดเลย
อืม ครับ ครับ นี่คือแบบช่วยได้ดีมากๆสำหรับหน้าแล้งใช่ไหมฮะ
นะ ได้ได้ครับนี่ราคาอย่างนี้เอ่อผู้เขาเรียกว่าผู้บริโภคถือว่าเอาได้
ซื้อได้เนาะ
ซื้อได้ซื้อได้นะ
ครับผม ครับผม
เออถือว่าเอาได้เลยแหละราคาขนาดนี้
พอไหมครับช่วงหน้าแล้งนี่พอไหม
คิดว่าน่าพอนะวัวผมยี่สิบตัวนี่สั่งมางวดนี้ร้อยหกสิบ
ครับ
อ่าห้านี่คิดว่า
ร้อยหกสิบห้าเพราะน่าจะพอดีพอดี
ครับ ครับพอดีพอดีหน้าแล้งนี่นะครับ
ครับผม
ครับน่าจะ
ก็ถ้าขาดเหลือยังไงก็ติดต่อมาได้เลย
เนี่ ยติดต่อได้ครับเนี่ยก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยครับใครที่อ่าต้องการอยากจะได้ฟางหรืออะไรพวกนี้ติดต่อทางคุณสมคิดโดยตรงได้เลยครับนะถึงบริการถึงที่ครับเป็นกันเองนะครับครับ
ครับผม ครับ ครับ ครับผม ครับผมครับ โอเค ขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับ วันนี้ พูดจาภาษาวัว พามาดูอาหารวัวอีกแบบหนึ่งนะฮะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะ ที่เห็นอยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะครับ นะฮะ นี่ก็เป็นทีมงานของ ช่องพูดจาภาษาวัวเนี่ยครับ บริการ นะฮะ ส่งฟาง ส่งให้ถึงที่นะฮะ ในราคาที่ พี่น้องสามารถซื้อได้นะครับ คุยกันได้นะครับ อาจจะแบ่งลงนะฮะ ร้อยหรือร้อยห้าสิบเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยคุยกันได้นะครับนะไม่ต้องเต็มคันรถก็ได้ ถ้าเต็มคันรถเนี่ยมันจะประมาณสามร้อยกว่านะครับสามร้อยเศษเศษนิดๆไม่เยอะ หรือถ้าต้องการมากกว่านั้นเราก็ยินดีให้บริการ ติดต่อเข้ามาครับ ครับพี่น้องครับนี่ก็ เป็น ทีมงานนะครับส่งฟางของพูดจาภาษาวัวเนี่ยแหละครับนะก็ เมื่อกี้นี่ก็ได้ทำการลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นร้อยหรือว่าร้อยห้าสิบก้อนหรือว่าเท่าไหร่เนี่ยเรายินดีให้บริการนะครับนะแต่ว่าเต็มหนึ่งคันรถเที่ยวนี้ครับพี่น้องครับมันจะประมาณสัก สามร้อยเศษเศษสามร้อยสิบกว่าๆนะครับประมาณนั้นเลยถ้าพี่น้องสนใจก็ได้เต็มเที่ยวก็ได้นะหรือว่าจะร้อยหรือร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยก็ได้นะฮะอย่างตรงนี้ก็ แบ่งครึ่งให้หนึ่งร้อยห้าสิบเดี๋ยวจะไปที่วังจันทร์กันต่ออีก เจ้าหนึ่งนะครับก็ยินดีให้บริการเลยนะครับเดี๋ยวไปคุยกับ น้องคนที่ส่งหน่อยสวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ
มามาจากไหนครับนี่
มาจากสระแก้วครับ
ฟางเราอยู่สระแก้วเนาะ
ใช่ครับ
อ่าก็ เป็นไงบ้างตอนนี้สต็อก เยอะไหม
เยอะครับ เกือบ น่าจะหมื่นได้ครับ
เป็นหมื่นก้อนเลย
ครับ
ก็ ทั่วประเทศไหมหรือว่าแค่ภาคตะวันออก
เอาเฉพาะตะวันออกก็พอแล้วครับ
เฉพาะภาคตะวันออกก็
ก็ถ้าจังหวัดอื่นก็
ไม่น่าจะพอ
ครับ <laughs> หรือไม่ก็มารับเองประมาณนี้ครับ
<laughs> อ๋อถ้าไกลๆแนะนำให้มามารับเอง
ครับ
ถ้ารับเองนี่เราบริการยังไงบ้าง ขึ้นให้
ขึ้นให้เรียงให้เรียบร้อยเลยครับ
ขึ้นให้เรียงให้เรียบร้อยนะ
ครับ รัดเชือกให้ด้วย
อ่าราคาติดต่อมาตามเบอร์เลยเนาะ
ครับผม
อ่าราคาติดต่อมาที่เบอร์โทรที่ขึ้นให้เลยครับพี่น้องครับ ก็ ถ้าอย่าง ภาค ใกล้ๆกับภาคตะวันออก ราคาก็ต้องต้องคุยกันก่อนใช่ไหม
ครับ
อ่าราคาก็ต้องคุยกันก่อนนะครับ นี่ก็คือเป็นทีมงานส่งฟางของ พูดจาภาษาวัวนะพี่น้องนะใครสนใจยังไงก็เข้ามาได้เลยโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับตอนนี้สต็อกมีประมาณ
เอาขึ้นเลย
หนึ่งหมื่น ก้อนนะครับ ก็สามารถกักตุนไว้ได้แล้วนะครับ ฟางนี่ฮะให้ดูเลยครับเส้นฟางนะฮะเป็นฟางเส้นเล็กนะฮะ กินง่ายวัวชอบแบบนี้ครับ ครับพี่น้องครับในสถานการณ์หน้าแล้งแบบนี้เนี่ย นะฮะ ฟางเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็เป็น เป็นอาหารที่จำเป็นมากๆนะครับสำหรับโคกระบือนะครับ เอ่อเพราะว่าแปลงหญ้านะฮะบางท่านบางฟาร์มเองก็มีแปลงหญ้านะครับแต่ว่าไม่มีระบบน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยหญ้าก็อยู่ไม่ได้ฮะช่วงหน้าแล้งถึงอยู่ได้ก็อาจจะไม่พอแต่ว่า หน้าแล้งเนี่ยฮะต้องมีไว้ครับเนี่ยครับติดคอกติดฟาร์มไว้ครับ เผื่อวันที่ฉุกเฉินนะฮะได้นำมาใช้ได้นะครับ ก็ เป็นอาหารที่จำเป็นมากๆนะครับสำหรับวัววัวก็จะได้ เคี้ยวเอื้องได้ด้วยนะครับไม่ขี้ไหลด้วยนะฮะถ้ากินฟางในปริมาณที่พอดีนะฮะช่วยยับยั้งการขี้ไหลได้ด้วยนะฮะ ยังไงก็ ลองสอบถามเข้ามาครับ